Title อัปเดต ห้า เวอร์ชั่น สิบห้า ยี่สิบ เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก New Monster ฤดูกาลที่ปรับเปลี่ยนหมุนเวียนอย่างสับสน พายุและเกลียวคลื่นลมที่ก่อตัวขึ้นเป็นวงกว้าง พัดผ่านและทำลายทุกสรรพสิ่ง สายฝนสายฟ้าและพายุ ภาพติดตาที่เคยก่อตัวขึ้นเมื่อ สิบสาม ปีก่อนที่หมู่บ้านยูคุโมะ วันนี้กลับมาก่อตัวขึ้นอีกครั้ง ใช่แล้ว เจ้าอามาสึ เจ้าแห่งวายุ มอนสเตอร์ที่ควบคุมสายลมได้ดังใจ กลับมาให้แฟนๆเหล่าฮันเตอร์ฟันน้ำนมที่ครั้งหนึ่งได้เพียงแต่วิ่งหนี หลบซ่อนตัวไปพร้อมกับคราบน้ำตา ได้มีโอกาสได้ยืนหยัดปกป้องหมู่บ้านคามุระ การกลับมาของเจ้าอามาสึในครั้งนี้ต้องบอกเลยว่า อัปเกรดความสามารถมาเต็มพิกัด ควบคุมสายฟ้า พายุสายฝน ผสมผสานได้อย่างลงตัว การโจมตีเป็น combo รวดเร็วและยังเป็นวงกว้าง แถม skill ปิดท้ายไม้ตายสุดโหดให้เพื่อนๆได้เจอเจอกัน เสียง sound effect ที่คอยปลุกกระตุ้นความหวาดกลัวในตัวคุณ ย้อนวัยกลับไปเป็นเด็กอีกครั้งก็ถือว่าทำได้ดีเยี่ยม อีกทั้งการรอคอยของมอนสเตอร์บางตัวที่เคยฝากความแค้นกันเอาไว้เมื่อวันวาน ศึกครั้งนี้นี่แหละที่จะตัดสินให้เราได้เห็นว่า ใครคือผู้ที่ทรงพลังที่สุด quest นี้จะปลดล็อกที่ เอ็ม อาร์ ระดับ สิบ ตัวที่สองกับเจ้าไรเซนชักรู มักกะลาผู้ควบคุมหมอกควันไวรัส แพร่กระจายสร้างความเสียหายได้เป็นวงกว้าง กับการลอกคราบใหม่ในร่างนี้บอกได้เลยว่าสุดจัดประหลัดยังไม่มีโอกาสได้มาบอกต่อ ความรวดเร็วทั้งบนพื้นดินและอากาศ การโจมตีที่ต่อเนื่องแบบสุดๆ แถมยังกว้างมากๆ การกลับมาไล่ล่าของมันในครั้งนี้ ไม่ว่าหลอด stamina ของเหล่าฮันเตอร์ยาวแค่ไหน รอบนี้อาจจะต้องวิ่งกลิ้งหลบหัวซุกหัวซุนกันแบบหลอด stamina อาจจะไม่เหลือใช้กันเลยทีเดียว และเชื่อได้เลยว่าการเจอเจอกับมันในครั้งแรกเหล่าฮันเตอร์อาจจะมีหลุดปากบ่นพึมพำกันออกมาแบบไม่รู้ตัวได้ด้วยเช่นกัน เรื่องหัวร้อนไม่ต้องพูดถึง เรื่องหน้าตึงไม่ต้องถามหา หูชามือชาขาชาไอ้นั่นก็ชา ไม่ต้องถามหาประหลอดมาวัดเตรียมรถเข็นนอนวัดไว้รอกันได้เลย quest ปลดล็อก ที เอ็ม อาร์ หนึ่งร้อยแปดสิบ ช่างตีเหล็ก หลังจากที่เราจัดการกับเจ้ามอนสเตอร์สองตัวที่เพิ่มเข้ามาใหม่ได้แล้วก็จะสามารถสร้างชุดเกราะใหม่ได้ที่มาพร้อมกับ skill ใหม่ด้วยเช่นกัน มาดูชุดแรกกันเลยกับชุดของเจ้าอามาสึกับ skill ที่ชื่อว่า Heaven Sent พรสวรรค์ที่รวบรวม skill ยิบย่อยมาไว้ในที่เดียวกันอย่าง Intense Space Heart Constitution Marathon Runner Stamina Surge Speed Sharpening Protective Police สกิลมีสามเลเวลด้วยกัน เมื่อใส่ครบจะได้ผลสูงสุดของสกิลดังนี้ หนึ่ง ป้องกันความเสียหาย หนึ่งครั้งเมื่อสกิลทำงาน สอง เมื่อสกิลทำงานจะไม่เสียค่า stamina ใดๆ คมอาวุธไม่ลด มีการเคลือบคมไว้ชั่วขณะ สาม เมื่อทำการสลับสวิตช์สกิล เพิ่มคมอาวุธได้เยอะมากๆ พร้อมกับลดระยะเวลาหรือลบล้างสถานะผิดปกติได้อีกด้วย ข้อควรระวังเมื่อเราโดนโจมตี สกิลนี้ก็จะหยุดทำงานทันที ชุดที่สองของเจ้าไรเซนชาการู มากาล่า ชุดเซตจะเน้นการใช้งานควบคู่ไปกับพวกไวรัสมาพร้อมกับสกิลใหม่ อย่างเฟรนชิสบอดรัส ความกระหายเลือดที่บ้าคลั่ง เมื่อเราติดไวรัสแล้วให้เราโจมตีสะสม damage ให้ชนะไวรัสให้ได้ สกิลก็จะเริ่มทำงานด้วยการเพิ่มแมลงไวบักให้เราเพิ่มอีกหนึ่งตัว ถ้าเรามีอยู่ก่อนหน้านี้แล้วสามตัว รอบนี้เราก็สามารถมีไวบักให้ได้ใช้กันถึงสี่ตัวเลยทีเดียว เรียกได้ว่าการทำ damage ด้วยสกิลที่ใช้ไวบักครั้งละสองตัวรอบนี้ก็จัดกันรัวๆได้เลยนะเออ สกิลมีสามเลเวลด้วยกัน จะคงอยู่นานถึง เก้าสิบ วินาที แต่เมื่อใดที่เราเก็บอาวุธเข้าฝัก เจ้าไวบักจากสกิลนี้ก็จะหายไปอย่างรวดเร็วเช่นกันครับ การเพิ่มระดับการตีบวกชุดเกราะ แน่นอนทุกครั้งที่มีการอัปเดตใหญ่ก็จะต้องมาพร้อมกับการเพิ่มค่าพลังป้องกันของชุดเกราะเพื่อให้ balance กับ monster หน้าใหม่ที่ดุร้ายขึ้นเรื่อยๆเช่นกัน ในรอบนี้การอัปเกรดชุดเกราะก็จะมาเพิ่มไปอีกระดับคือชุด rare แปดจะสามารถอัปเกรดได้สูงสุดอยู่ที่ สามสิบเอ็ดถึงสามสิบเจ็ด rare เก้าจะอยู่ที่ สามสิบถึงสามสิบเอ็ด และ rare สิบอยู่ที่เลเวล ยี่สิบเก้า นั่นแหละครับ หาหินตีบวกกันรัวๆ อย่างน้อยก็จะได้ไม่โดน one hit kill กันนะครับ โอ้โหโห เพิ่มเพชรสกิลต่างๆให้เราได้สร้างกันมากมาย พร้อมกับเพชร Rampage ที่เพิ่มเข้ามาให้เลือกใช้อีกหลายชนิด แต่ก็นั่นแหละครับ การปลดล็อกของเหล่านี้เราก็จะต้องลุยเก็บวัตถุดิบกันกับ monster ใหม่ในระดับใหม่ๆกันอีกเช่นเคย เพิ่มชุดเกราะอาวุธน้องหมาน้องแมวหนึ่งเซตเป็นของเจ้ามอนสเตอร์อามาสึนั่นเอง เพิ่มคลังบันทึกอาวุธและชุดเกราะของเราเป็น ยี่สิบแปด หน้า โอ้โห ถูกใจคนทำคลิปแบบลุงสุดๆ Curious Weapon Crafting เพิ่มช่องสล็อตปลดล็อกได้ถึงเลเวล เจ็ด ค่า status ต่างๆ ก็มีให้สร้างเพิ่มได้อีกหนึ่งระดับ มีช่องให้ฝังเพชรกันถึง สิบ ช่อง พร้อมค่าโบนัสเมื่อปลดล็อกได้สำเร็จ เอาเป็นว่าไม่ทำไม่ได้แวว ระบบการจัดระเบียบเพชรสกิลเป็นหมวดหมู่ เมื่อเราเข้าสู่หน้าเพชรสกิลให้เรากดปุ่มอนาล็อกซ้ายลงไปหนึ่งครั้ง จะมีการแยกประเภทให้ดังนี้ หนึ่ง เกี่ยวกับความคมของอาวุธ สอง เกี่ยวกับอาวุธประเภทปืน สาม การเพิ่มพลังโจมตี สี่ การเพิ่มค่าคริและโอกาสติดคริ ห้า การเพิ่มสถานะธาตุ หก เกี่ยวกับสถานะผิดปกติต่างๆ เจ็ด ค่า stamina แปด ส่วนเสริมช่วยเพิ่มประสิทธิภาพของอาวุธและตัวผู้เล่นเมื่อลง quest เก้า เกี่ยวกับค่าป้องกัน สิบ การหลบหลีกและการป้องกันด้วยอาวุธ สิบเอ็ด skill การช่วยเสริมการป้องกันสถานะต่างๆ สิบสอง การป้องกันธาตุ สิบสาม เกี่ยวกับการใช้ไอเทมต่างๆ สิบสี่ skill ช่วยเหลือคอย support ช่วยให้การเล่นสะดวกสบายขึ้น สิบห้า การสำรวจ map เก็บของต่างๆ และสุดท้ายอันดับที่ สิบหก อื่นๆที่อาจจะไม่เกี่ยวกับการเล่น quest มากนักใช้เฉพาะทาง มาดูตรงตลาดกันบ้าง เพิ่มหม้อหลอมสร้อยสีเขียวที่ใช้วัตถุดิบของมอนติดเชื้อเพื่อผสมหลอมสร้อย บอกได้เลยว่าสร้อยแต่ละเส้นดีมากๆ ของเก่าๆที่เหล่า hunter เคยใช้บอกได้คำเดียวว่าเอาไปโยนทิ้งซะ แล้วรีบมาหาวัตถุดิบมาสุ่มสร้อยกัน skill ที่ได้ค่อนข้างสูงพร้อมกับรูเพชรที่แสนจะอลังการ ตามตัวอย่างที่เห็นเลยครับ ถึง rare สิบจะออกค่อนข้างยากแต่รับรองว่าถ้าโผล่มาเห็นตอนสุ่ม หัวใจก็จะเต้นรัวให้ลุ้นระทึกได้เช่นกันครับ อีกอันจะเป็นหม้อสีทองที่จะต้องใช้วัตถุดิบเป็นสร้อยไวรัสในการหลอม ใช้จำนวน สิบ เส้นต่อการสุ่มหนึ่งช่อง ข้อดีของหม้อสีทองคือเราสามารถกำหนด skill หลักตั้งต้นได้ เอาละทีนี้เราอยากได้ skill อะไรก็ไม่ใช่เรื่องยากแถมเผลอมี skill แถวที่สองที่อาจจะถูกใจเราติดมาให้ได้ใช้กันได้อีกด้วยนะครับ มาสุ่มกันเถอะเราจะไม่เกลือกันอีกแล้วเพื่อนๆเอ๋ย quest สำรวจ เพิ่ม quest สำรวจ Anomaly Research จากเลเวล สองร้อยยี่สิบ ไปสูงสุดที่เลเวล สามร้อย บอกได้เลยว่าหินสุดๆ แต่ถึงอย่างไรเราก็คงต้องลุยจะถอยไม่ได้แล้ว เพราะวัตถุดิบต่างๆที่จะนำมาปลดล็อก มันก็ดันไปอยู่ในนั้นนี่สิโอ้ <laughs> ค่อยๆกระดึบกันเอานะครับเรา hunter อย่าเพิ่งหักโหม Quest Anomaly Investigation สามารถกดค้นหาวัตถุดิบที่เราต้องการได้ง่ายขึ้นด้วยระบบที่เพิ่มหัวข้อเข้ามาให้เราเลือก เลือกตามชื่อได้ง่ายเลย แต่ระดับของเลเวลกับวัตถุดิบชิ้นนั้นๆ เราต้องปรับเลเวลกันเอาเองนะครับ การเพิ่มคะแนนวิจัยเมื่อจบ quest quest เลเวลหนึ่งถึงสองร้อยยี่สิบ จะเพิ่มโบนัสคะแนนให้มากขึ้น และตั้งแต่เลเวลหนึ่งถึงหนึ่งร้อยยี่สิบ จะมีการบวกคะแนนโบนัสให้มากที่สุด ถึงจะมาเล่นช้ากว่าคนอื่นแต่รับรอง ฟาร์มแป๊บเดียว สองร้อยสิบ ได้เร็วแน่นอนครับ เพิ่มของที่สามารถแลกได้ตรงศูนย์วิจัยเมื่อเราลง quest ใหม่ไปเรื่อยๆของใหม่ๆ ที่เราได้เจอใน quest ก็จะมาโผล่ที่นี่ให้เราได้แลกกันเพิ่มเติมด้วยครับ มีการแก้ไข bug ต่างๆของเกม ปรับ skill การใช้งานของแต่ละอาวุธ ให้เล่นได้ดีมากขึ้น เพิ่ม quest อีเวนต์ใหม่ที่จะตามมาในอนาคต และสุดท้ายกับการส่งท้ายเกมนี้นั่นก็คือ monster bonus ที่จะตามมาส่งท้ายเราอีกครั้งในเดือนมิถุนายนนี้ เอาละครับ ข้อมูลเบื้องต้นของการอัปเดตก็จะมีประมาณนี้ แต่รับกันได้ว่าในตัวเกมที่เราจะได้พบเจอต้องมีมากกว่านี้อย่างแน่นอน ลุงก็ขอให้เพื่อนๆเหล่า hunter ทั้งหลาย ได้เล่นเกมกันอย่างมีความสุขนะครับ ไม่ต้องรีบร้อนเล่นไปเรื่อยๆ แล้วอย่าลืมพักผ่อนกันด้วย แล้วพบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ